เอาลูกเอาไปเรือ
จ้าสวัสดีจ้าวันนี้ยายพาจะพาพี่น้องมา ไอ ห่อกระต้ม ก่อนจะไปห่อเราก็ต้องมาพัด เขาก็กะทิก่อนเนาะ ยายพาก็ได้ใส่ กะทิลงไป กองเล็กอะ ยายพาใช้ ยี่ห้อไหนก็ได้250 มิลลิกรัม แล้ว ข้าวเหนียวของยายพานี่ก็ไม่ได้แช่นะ ไม่ได้แช่แต่ยายพา ซาวให้มัน นี่เลยยายพาก็จะเอามา พัดเลย วันนี้ยายพาไม่ได้แช่เขา ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแต่แค่กะทิก็เกลือแล้วก็น้ำตาลจ้ะ เกลือยายพาก็จะใส่ประมาณครึ่งห่อนี่เนาะ ยายพาก็กะเอาแต่รสชาติของยายพาก็จะมี ถ้าติให้พัดนะ ก็มีมัน มีความมันของมะพร้าวก็ เค็มหน่อยๆ เวลาเราชิมก่อนเราจะใส่เขาก็ต้องเค็มมัน เค็มนำ มันตาม แล้วก็มีน้ำตาลหวานหน่อยๆแล้วก็หวาน ใครขโมยน้ำตาล
ดีไปบาทเลย
น้ำตาลยายพาก็ดีใส่
เฮ้ย มือได้ไรบึกมือนี่
ประมาณ2 ทัพพีแบบนี้นะ
เฮ้ยพาเออพา
ว่า
บาดมือดูแกพาเลย
ฮะ
มันบาดมือล้างมันดีบาดมือกันพอล้างมัน ตำแหน่งอยู่ ล้างไม่ระวังเดี๋ยวบาดมือลงเนี่ยบาดมือลูก
พอนี่ก็เราก็คนน้ำตาลให้ละลายก่อนเนาะ ก่อนที่
เฮ้ย ดูไก่ก่อนไก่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 เดี๋ยวดู อะไรดูไก่ก่อน
อ๋อก็ให้ดูไก่ก็กล้วย
เออดูก่อนดูก่อน
กล้วยยายพาก็ได้สุกเลยเนาะที่ยายพาตัด
เออ
ยายพาก็เลยว่าจะมาบุกเอมา
มาล้าง
ห่อข้าวต้ม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานว่าแล้วพรุ่งนี้ยายพาก็จะ มารักษาดอกมะม่วงนั่นแหละ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ ชิมรสชาติว่าได้ไหม เกลือเค็มมันจะนำเนาะ แล้วเราเอาไอ้เขาที่ยายพาได้ล้างไว้ข้าวเหนียว
ล้างมือที่พา
เขายายพาโลหนึ่ง
โอ้โหมือขึ้นอะไรตัวน้อง เอา
ถ้าจะทำขายก็ข้าวกิโลหนึ่ง ต่อ ถ้าเป็นกะทิกล่องเนาะเป็นกะทิกล่องก็250 กรัม200 มิลลิกรัมขวดเล็กอะเอ้ยกล่องเล็กอะ มันจะพอดีกะ ข้าวโลหนึ่งที่แบบเราไม่ต้องแช่นะ เพราะว่ากลัว ที่เราพัดไปพอดีข้าวมันก็สุก มันไม่ได้ถึงขนาดสุกหรอกแต่ว่า มันก็พอดี เวลาเราเอาไปนึ่งมันก็ไม่นานไง เราก็พัดข้าวกับไอ้กะทิให้มันแห้ง เดี๋ยวยายพาพัดให้มัน น้ำกะทิกับข้าวให้แห้งดีก่อนเดี๋ยว ค่อยมาดูว่า จะแห้งประมาณไหน อันนี้ก็เขาก็แห้งได้ประมาณนี้เนาะ กะทิมันแห้งได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เอาไปห่อกันไปเดี๋ยวเราไปห่อกัน ก่อนอื่นเราก็มาเลยพาจะพาห่อข้าวต้มวันนี้ ถ้าข้าวมันเละ นี่ผ้าห่อไม่งามหรอกพี่น้อง ยายพาก็จะห่อแค่ประมาณนี้ เมื่อก่อนเขาก็จะมีอะไรนะการมันนะมันก็ทำให้เขาเสมอแต่นี่ยายพาไม่ต้อง มันเสมอเขาเสมออยู่แล้ว การพับเราก็ดันตัวนี้แล้วในมือตัวนี้เราก็ ดันเข้าไป แล้วก็พับ ได้หนึ่งอันจ้าเราก็วางไว้เดี๋ยวยายพาจะนึ่งเอา กล้วยยายพากับผาซีกเอานะ ใส่ข้าวน้อยๆ เพราะว่าข้าวตัวนี้ราคามันแพงเนาะ 28 บาท 28 หรือเท่าไหร่ ถ้าจะห่อขายก็ใส่กล้วยหลายๆ ใส่กล้วยใหญ่ๆ สักหน่อย เราก็ดัน ดัน ดันตัวนี้ แล้วก็ดันตัวนี้พับมา มันก็จะเป็นจีบ กะทิก็แพง น้ำตาลก็แพง ตอนนี้ เราก็อันไหนที่ว่ามันถูกเราก็ใส่เยอะๆ จะได้ใหญ่ๆ ถ้าใบตองมันเลยก็ ฉีกออกก็ได้ ถ้ามันเลยนิดเดียว ฉีกออกก็ได้ แต่ถ้ามันเลยมากเราก็พับ ดัน ดัน ตัวนี้ก็ดัน ก็จะพอดี โอเค สวย ยายพาก็ลืมบอกไปว่าวิธีในการขยุบใบตองกาข้าวกากล้วยทำ ถ้าเราขยุบช่วงของเนื้อกล้วย เนื้อไอ้ช่วงเนี้ยมันไม่ตรงไม่เท่ากัน กล้วย ไอ้ข้าวต้มมันก็จะห่อมาออกเบี้ยว ทั้งอันหนึ่ง อันนี้น้อย อันนี้ใหญ่ มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ฝีมือลูกสาว ลูกสาวทัก ยายพาก็เลยมาบอก เราก็บีบอย่างนี้ใช่ไหม ก็ว่าให้มัน ตรงเนี้ยตรง มองดูว่าให้มันตรง ให้มันตรง ถ้าเราพับเบี้ยวอย่างนี้มา ทั้งนี้น้อย ทั้งนี้ใหญ่ เวลาเราพับมันก็จะเป็นอันหนึ่งใหญ่ อันหนึ่งน้อย แต่ถ้าเราพับให้มันตรงๆ เขาโฮนี่ก็ไม่ต้องให้มันแน่นมาก เพราะว่าเรานึ่งไปเขามันจะตึง แบบมันจะอะไรนะ เม็ดเขามันก็จะขยาย มันก็จะไอ้นี่ เราก็ทำสีรวมๆ เวลาดันก็ อันนี้ดัน แล้วตัวนี้ก็ดัน ดันมาแล้วเราก็มาดูตัวนี้ว่า เวลาเราพับว่าเขาเสมอกันไหม ถ้าเขาเสมอกันเราก็พับลง อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ดัน ดันตัวนี้ ดัน เราก็เอานิ้วมือนี่ดันก็ได้ มันจะได้เสมอกัน ออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ยายพาก็ไม่สวยหรอก วิธีตัดใบตองก็ไม่ยาก เราคิดว่าเราห่อก็ว่า ความเราจะห่อใหญ่ขนาดไหนเนาะ แต่ถ้าเราจะห่อแบบให้มันพอดีกับกล้วย เราไม่ต้องพับสองทีสามทีก็คิดว่าประมาณ เอามือถางอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาฉีกนี่เนาะ แล้วเวลาเราตัดเนาะ ตัดเพื่อจะให้เขาห่อได้แบบได้ง่าย เราก็ตัดตัวนี้ออก เพราะว่าตัวนี้มันจะแข็ง เราก็เอาตัวนี้ไว้ ความยาวเราก็ไม่ต้องยาวมาก เราก็ดูขนาดกล้วยเราว่า กล้วยเราหน่วยสั้นหน่วยยาวหรือว่ายังไง เราก็ตัดเลยพอมานิดเดียว เราก็จะได้ห่อง่ายๆ ถ้าทางนี้มันเป็นหางใบตองเนาะ มันอ่อน เราก็เอาไว้ได้ แต่ทางนี้น่ะ มันเป็นหัว มันจะแข็ง วิธีในการตัดใบตองที่จะห่อข้าวต้ม ทำยังไงมันจะง่าย ยายพาก็เอามาบอกเล่าเนาะ เราก็มาดูกันเลยว่าเขาสุกหรือยัง แต่ยายพาก็ได้ดูแล้ว เอาออกมาดูแล้ว เขาก็ได้สุก ยายพานึ่งก็ประมาณ 1 ชั่วโมงเลยจ้ะ ชั่วโมงหนึ่งกำลังสวยเลย กล้องมันไม่โฟกัสนะ โฟกัสยัง ร้อนร้อน
โฟกัสละ
แล้วก็ได้นึ่งไป ข้าวโลหนึ่งยายพาก็ได้ซึ่งหน่อยหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกประมาณครึ่งซึ่ง เดี๋ยวยายพาจะเอามานึ่งให้จบ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ในการ อันนี้สำหรับวิธีในการทำข้าวต้มผัด สูตรของยายพา ถ้ามีประโยชน์ยายพาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพาทำคลิปต่อไปด้วยเลยจ้ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ